ถึงแม้ของฟรีก็จริงอย่างผักเนี่ย คุณก็ควรตักแต่พอทาน คุณไม่เห็นป้ายเหรอคะ ฉันก็เขียนอยู่
ก็ดูก๋วยเตี๋ยวคุณเนี่ยได้นิดเดียวถ้าผมใส่ผักเยอะๆมันก็ไม่อร่อยสิครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาท มันจะไปได้เยอะถ้า40-50 บาทได้ไงคุณ เอาอะไรดีครับ
เอาเส้นเล็ก2 ถุงครับ
ได้จ้านั่งรอเลยนะ เดี๋ยวพี่ทำไปให้
ครับ
จ้า นั่งรอเลยครับ
ครับ
สอง ได้แล้วครับหนุ่มน้อยเส้นเล็ก2 20 บาทครับ จ้า เอาผักไหมครับ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาอีกอ่ะกลับบ้านเลยครับผม สวัสดีค่ะลูกค้า
แม่ค้าเหมือนเดิม4ถ้วย
ได้ค่ะเส้นเล็กเหมือนเดิม4ถ้วยนะคะ
ครับ
รอสักครู่เดียวค่ะ
ลูกไปตักผักมาลูก
ค่ะพ่อ
ทำไมหนูตักมาน้อยจังเลยอ่ะ
ที่หนูเห็นพ่อกินไม่หมดเนี่ยคะ
ของฟรีอ่ะเราต้องตักให้มันเยอะๆเข้าไว้ถ้าเรากินไม่หมดอ่ะแม่ค้าจะมาเก็บไปเอง
งั้นหนูไปตักมาเพิ่มนะคะพ่อ
เออมันต้องตักเยอะๆอย่างนี้เข้าไว้ของฟรีเราต้องตักเยอะๆเราจะได้คุ้มเข้าใจไหม
ค่ะพ่อ
ชักช้าอย่างเลยแม่ค้าหิวแล้วเนี่ยหนูหิวยังลูก
หิวแล้วค่ะพ่อ
เอ้า
ได้แล้วค่ะ โทษทีนะคะ นี่ค่ะเส้นเล็ก4เนาะ
ครับผม
ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เออแม่ค้าเดี๋ยวลวกผักนี่ให้หน่อยได้ไหมครับลูกผมไม่กินผักสด
แต่ร้านไม่มีบริการลวกผักให้ลูกค้านะคะ นี่ก็กินมาหลายครั้งแล้วนี่ ถ้าลวกให้อ่ะลูกค้าท่านอื่นมาเห็นฉันก็ต้องลวกให้ทุกคนนะสิ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าไงแม่ค้าก็รีบๆไปลวกให้ผมหน่อยเร็วๆไป
ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ เห็นว่าลูกคุณนะไม่กินผักสดหรอกนะ
ครับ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 
พ่อคะหนูกินผักสดได้นะคะ
ไม่ต้องพูดเราอ่ะให้แม่ค้าลวกอ่ะมันดีกว่านะลูก
อ๋อจะได้กินเยอะๆใช่ไหมคะพ่อ
เก่งมากลูกจำคำที่พ่อสอนได้แล้วใช่ไหม
พ่อคะแม่ค้ามาแล้วค่ะ
ลูกจะใส่น้ำปลาไหมลูกเดี๋ยวพ่อใส่ให้นะ
ใส่ค่ะพ่อ
ได้แล้วค่ะผักลวก
แม่ค้าลวกไวดีนะครับ
ลวกผักไม่เห็นจะต้องใช้เวลาเลยนี่คะแล้วเนี่ยเอาผักให้ลวกเยอะขนาดเนี้ยกินหมดใช่ไหมคะ
กินหมดแน่นอนครับแม่ค้าผมชอบกินผักลวก
แสดงว่าพ่ออยากกินไม่ใช่ลูกใช่ไหม
นะลูกกิน อ่ะใส่น้ำปลา ใส่พริกไหม
ไม่ใส่แล้วค่ะพ่อ
เอาไม่ใส่อะนะ อ่ะรีบกินลูก กินกิน แม่ค้านี่ลวกผักยังไงจืดจืด รู้อย่างนี้ให้ กินผักดิบไปเลยดีกว่า อ่ะไม่อิ่มอ่ะลูกสองถ้วยไม่อิ่มอ่ะ
หนูแยกของพ่อกินเลยค่ะพ่อ
อืม เอาของลูกมั้ย อ่ะกินผักนะ
เตี๋ยวเรือ10 บาท แม่ค้าครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาทเองเหรอครับ
ใช่ค่ะชามละ10 บาทค่ะลูกค้ารับกี่ชามดีคะ
งั้นผมขอหนึ่งชามนะครับแล้วก็เอาเส้นเล็ก
ได้ค่ะเป็นเส้นเล็กหนึ่งชามนะคะเดี๋ยวนั่งรอเลยค่ะไปเสิร์ฟให้นะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
กินเสร็จยังลูก
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ผักสดตักได้เลยนะคะ
ครับผม ผักสดบริการตัวเองตักแต่พอทาน
ใช่ค่ะลูกค้าตักได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ลูกค้าคะ สั่งอะไรเพิ่มไหมคะอิ่มไหมเอ่ย
ผมอิ่มมากแล้วผมไม่เอาเพิ่มหรอก
งั้นคิดตังค์เลยไหมคะลูกค้า
เดี๋ยวก่อนก็ได้มั้งแม่ค้า
ก็แบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะสุดท้ายคุณก็ไม่ยอมจ่าย
แม่ค้านี่พูดไม่รู้เรื่องเนาะก๋วยเตี๋ยวแค่10 บาทอะทำไมผมจะไม่จ่าย
ใช่ก๋วยเตี๋ยวแค่10 บาทแต่คุณเซ็นตั้งแต่ต้นเดือนรวมวันนี้ก็300 บาทพอดีค่ะ
ผมมีอยู่แค่เนี้ย100 เดียวเอาไปก่อนแล้วกัน
ก็ยังดีค่ะที่จ่ายก่อนฉันจะบอกอะไรคุณให้นะคะถึงแม้ของฟรีก็จริงอย่างผักเนี่ยคุณก็ควรตักแต่พอทานคุณไม่เห็นป้ายเหรอคะฉันก็เขียนอยู่ แล้วอีกอย่างคุณตักมาเยอะขนาดเนี้ยคุณยังกินไม่หมดอ่ะ
ก็ดูก๋วยเตี๋ยวคุณเนี่ยได้นิดเดียวถ้าผมใส่ผักเยอะๆมันก็ไม่อร่อยสิครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาทมันจะไปได้เยอะถ้า40-50 บาทได้ไงคุณ
เออเดี๋ยววันหลังจะไปกินร้านที่มันได้เยอะๆไปลูกกลับ
เดี๋ยวค่ะคุณ
อะไรอีกก็บอกแล้วไงว่าที่เหลือผมจะมาจ่ายวันหลัง
ฉันไม่ได้ทวงค่าก๋วยเตี๋ยวหรอกค่ะการสอนลูกคุณนะเอาเปรียบคนอื่นแบบเนี้ยอนาคตลูกคุณโตไปอ่ะมีปัญหาการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นแน่นอนค่ะ
ผมจะสอนลูกยังไงมันก็เรื่องของผมแล้วคุณมายุ่งอะไรด้วยฮะ
ฉันก็ไม่อยากยุ่งหรอกค่าก๋วยเตี๋ยวฉันยกให้ละกันไม่ต้องมาจ่ายแล้ววันหลังไม่ต้องมากินที่ร้านฉันอีก
เออวันหลังอาจจะไม่มากินที่นี่อีกก๋วยเตี๋ยวก็ได้น้อยรสชาติก็ไม่อร่อยไปลูกกลับ
ค่ะพ่อ
ได้พ่อแบบเนี้ยไม่อยากจะคิดเลยเด็กโตไปจะเป็นคนไง ผักก็กินไม่หมดอีก
อืม อืมครบแล้ว อือหือ ร้านนี้ก็อร่อยดี อืม พี่ครับนี่ครับ10 บาทไม่มีน้ำนะครับ
จ้าขอบใจมากนะ
ครับ นี่พี่ให้พี่คนเมื่อกี้เซ็นก๋วยเตี๋ยวร้านพี่ด้วยเหรอครับ
ใช่จ้าเขามากินน่ะก็พูดนู่นพูดนี่พี่ก็เลยสงสารให้เขาเซ็นไปนี่แหละ
พี่อย่าไปเชื่อนะครับพี่คนนั้นน่ะชอบโกหกงานก็ไม่ยอมทำชอบไปเซ็นข้าวสารบ้านผมอะหลายครั้งแล้วตังค์ก็ไม่ยอมจ่าย
อุ้ยนี่แสดงว่าเซ็นไปทั่วเลยละสิ
ใช่ครับพี่อย่าให้เซ็นเด็ดขาดเลยนะครับ ดูสิครับตักผักมาได้เยอะแยะก็กินไม่หมดเสียดายของเปล่าๆไม่รู้จักคุณค่าของมันเลย
อืมจ้าพี่ก็ไล่ไปขนาดเนี้ยก็คิดว่าเขาอ่ะจะไม่มากินที่นี่อีก
ครับพี่พี่ต้องระวังให้มากๆนะครับผมเตือนด้วยความหวังดี
จ้าขอบใจมากนะจ๊ะน้อง
ครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วนะครับ
จ้า ฮ่า ยิ่งได้ยินแบบเนี้ยยิ่งสงสารเด็ก ถูกพ่อปลูกฝังไปผิดๆฮ่า มีพ่อแบบเนี้ยมันก็แย่แล้วเนี่ย